รู้ยัง คริสต์มาสปีนี้รัฐบาลแจกของขวัญ ประกาศดีอีฉบับใหม่ เปิดช่องให้ใครก็ได้แจ้งลบข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอี ออกประกาศฉบับใหม่ เกี่ยวกับการนำข้อมูลออกจากระบบคอมพิวเตอร์ หรือการปิดกั้นเนื้อหาบนโลกออนไลน์ ในกรณีที่มีผู้ร้องเรียนไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ใน Facebook หรือ Twitter ถ้ามีคนแจ้งมาว่าข้อมูลในโพสต์นั้นผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผู้ให้บริการก็ต้องลบออกทันที สมมุติว่าเราเห็นทวิตอันนึง เราไม่ชอบเลย รู้สึกว่าข้อความเนี้ยต้องผิดพรบคอมแน่ๆเลย เราไม่จำเป็นต้องมีแอคทวิตก็ได้นะ ไม่ว่าจะเห็นมาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แค่หอบหลักฐานเดินไปลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความที่สน.เสร็จแล้วก็กรอกแบบฟอร์มร้องเรียนแจ้งไปยังผู้ให้บริการ เมื่อผู้ให้บริการได้รับข้อร้องเรียนแล้ว ก็ต้องลบข้อความนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าไม่ใช่คนทั่วไป เจ้าหน้าที่กระทรวงดีอีก็สามารถออกคำสั่งให้ผู้ให้บริการลบเองได้เลยด้วยนะ ในกรณีที่เกินเวลาแล้วยังไม่ลบ ก็จะถือว่าผู้ให้บริการร่วมมือ สนับสนุน หรือยินยอมให้มีการกระทำความผิด นอกจากนี้ ถ้าพบว่ามีการร้องเรียนอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ลบ เจ้าหน้าที่ดีอีอาจประสานไปยังกสทช.ให้ระงับใบอนุญาตก็ได้ แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้อความนั้นผิดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า บางเรื่องอาจเป็นแค่ความเห็นที่แตกต่าง หรือเป็นเรื่องที่ยังต้องตีความ การโยนภาระให้ผู้ให้บริการมีหน้าที่ตัดสิน และกำหนดโทษถ้าลบช้าเนี่ย มันจะดีจริงๆหรอ และตามประกาศเดิมในปี สองห้าหกศูนย์ เจ้าของข้อมูลที่ถูกลบสามารถโต้แย้งข้อร้องเรียนได้ แต่ในประกาศฉบับใหม่กลับไม่เปิดช่องให้มีการโต้แย้งซะอย่างนั้น ดังนั้นถ้ามีคนแจ้งมาว่าให้ลบในเวลาจำกัด ก็ไม่ต่างอะไรกับมัดมือชกให้ต้องลบเท่านั้นเลยนะสิ ไม่พอนะ ประกาศฉบับนี้ยังไม่ได้จำกัดว่าผู้ร้องเรียนหนึ่งคนสามารถยื่นให้ปิดข้อความได้กี่เรื่อง ถ้ามีกลุ่มจัดตั้งหวังประโยชน์ทางการเมือง ก็อาจเคลียร์ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามให้หายเกลี้ยงไปจากโลกอินเทอร์เน็ตได้เลย ยิ่งใกล้เลือกตั้ง บรรยากาศการหาเสียงทางการเมืองภายใต้ระบบ แจ้งแล้วลบ แจ้งแล้วลบแบบเนี้ย จะเป็นยังไงนะ สำหรับประกาศฉบับใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า หรือวันคริสต์มาสนี้ ฟังแล้วรู้สึกยังไงกัน ไหนมีใครอยากได้ของขวัญชิ้นนี้บ้าง?